สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เก้าร้อยสิบเก้า นะวันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้คุณ Elon Musk นะก็ได้มีการทวิตรูปนะฮะพายุหมานะฮะแล้วก็เป็นพายุหมาชิบะนะจริงๆเนี่ยไอ้พายุหมาตัวนี้เนี่ยนะมันก็คือตัวแทน Doge นั่นแหละนะฮะแล้วก็มีการพูดถึง Baby Doge ด้วยนะฮะก็คือลูกเขาอะนะฮะเสร็จแล้วทำไมต้องเป็นหมาเออทำไมต้องเป็นหมาแล้วทำไมนะฮะต้องมาในช่วงนี้นะต้องบอกเลยนะฮะถ้าตามสถิติแล้วเนี่ยนะฮะเออกระทิงหนึ่งหมาหมาเสมอนะก็แปลกดีเหมือนกันนะฮะ เสร็จแล้วนะฮะหลังจากที่ทรัมป์ได้มีการตั้งนะไม่ว่าจะเป็นตั้งประธานเซกที่เป็นชาวคริปโตเนียนหลายคนก็ยึเอ่อเชื่อมโยงนะฮะเชื่อมโยงว่าเกี่ยวพันกับ เอ็กซ์ อาร์ พี อะไรก็ว่าไปเถอะนะแล้วก็ที่ปรึกษานะฮะด้าน เอ ไอ และคริปโตเนี่ยที่ทำเนียบขาวนะก็มีการเชื่อมโยงอีกแล้วฮะว่าไปเกี่ยวข้องกับตัว เอ็กซ์ อาร์ พี อีกก็คือพยายามจะดึงให้มันเข้านะฮะแต่ถามว่านะไม่ว่าเขาจะเอ่อ เกี่ยวข้องกับ เอ็กซ์ อาร์ พี หรือไม่นะหรือไม่เกี่ยวข้องหรือไม่เนี่ยแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะทั้งสองคนเนี่ยนะค่อนข้างเป็นมิตรกับคริปโตแน่นอนนะฉะนั้นแล้วก็ขอให้ใจเย็น อีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นประเด็นของเมื่อวานนี้นะฮะที่ ซี อี โอ ของ Ripple นะได้มีการถ่ายทอดจริงๆเนี่ยเออสำนักข่าวนี้เขาก็เผยแพร่นะบทสัมภาษณ์ของ ซี อี โอ ของ Ripple ผมก็ไม่ได้ไปฟังฮะแต่ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ดีดขึ้นมานะแปดสิบกว่าๆในเวลาเช้านะวันนี้เองเนี่ย Bitcoin ก็ขึ้นนะฮะเอ่อวันก่อนนะขึ้นแล้วก็ลงนะล้างทั้งสาย short สาย long นะฮะเดี๋ยวเราไปดูสถิติกันนะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีเหมือนกันนะฮะอีกประการหนึ่งก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้กระทิงหนึ่งกระทิงสองเนี่ยมันโตกันสักกี่เปอร์เซ็นต์กันนะเอออ่ะเรามาเรื่องแรกเลยก็คือตัว Doge ต้องบอกเลยนะว่านับตั้งแต่นะฮะศาลยกฟ้องนะว่าที่อีลอนปั่น Doge อะไรพวกนี้นะฮะเออศาลยกฟ้องเสร็จก็โพสต์ได้นะอ่านี่ก็เป็นการโพสต์ในวันที่เจ็ดก็คือวันนี้นะเป็นรูปพายุหมานะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็พยายามสื่อว่า ก็เป็นหน่วยงานที่เขาจะเข้าไปดูดูแลเรื่องเอ่อการลดค่าใช้จ่ายอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอ่ะอันนี้ดูกันชื่นมื่นแล้วนะฮะส่วน Doge เองก็ Doge เองชิบะเองหรือหมาทั้งหลายทั้งปวงก็ดีดขึ้นนะฮะตามแรงทวิตนะของตัวอีลอนนะเออ อย่างที่ผมพูดนะฮะว่าหลังจากที่ดัชนี Altcoin Season เนี่ยนะฮะ มันขึ้นมาถึงจุดเกินเจ็ดสิบห้าไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมาเนี่ยตลาดจะ FOMO หลังจากนั้นนะฮะแล้วสถิติก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือต้นปีนี้เนี่ยนะดัชนีทะลุนะแปดสิบสี่เนี่ยในวันที่ยี่สิบสองมกราคมนะเออเหรียญเนี่ยมา FOMO กันจริงๆก็เดือนกุมภามีนาอันนี้ก็เป็นสถิติที่เราเห็นฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าดัชนีจะขึ้นแล้วนะแต่ยังฮะยังต้องรอประมาณเจ็ดวันถึงสิบสี่วันหรืออาจจะถึงสามสิบวันเลยก็ได้ฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นกิจกรรมทุกอย่างในการให้ข่าวดีเนี่ยจะเกิดขึ้นในช่วงหลังคริสต์มาสไปแล้ว มันก็เหมือนคำนวณไปแล้วฮะ ฉะนั้นเนี่ยขอให้ใจเย็นแล้วนั่งรออย่างใจเย็นนะสำหรับประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่มักจะได้ยินผมพูดบ่อยนะฮะว่ากระทิงหนึ่งกระทิงสองเนี่ยมาจากไหนนะหลายคนฟังคลิปก่อนหน้านั้นผมก็ได้อธิบายและให้ดูชาร์ตแล้วนะกระทิงหนึ่งกระทิงสองก็คือตัวดัชนีนั่นแหละนะฮะดัชนีในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบหก เห็นไหมฮะคุณจะเห็นกระทิงหนึ่งกระทิงสองกระทิงหนึ่งกระทิงสองแต่ก่อนจะกระทิงหนึ่งกระทิงสองมันจะมีพีบูอยู่ก็คือแท่งข้างหน้านี้แต่มันไม่ทะลุแต่ปีนี้นะฮะคือปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็คือปลายปี สองพันยี่สิบสาม นะตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยไอ้ดัชนีเอาคอยเนี่ยมันพุทะลุนะทะลุเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเป็น แปดสิบสี่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะต้องบอกเลยว่าการเข้าครั้งนี้เนี่ยนะจะต่างจากรอบก่อนๆไอ้รอบก่อนๆเนี่ยนะฮะมันไม่มีวาฬมาร่วมมันเป็นแต่รายย่อย แล้วเงินที่มันไหลเข้าเนี่ยมันเป็นเงินที่ คิว อี มาทั้งนั้น ฉะนั้นเนี่ยการเติบโตนะที่เกิดขึ้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่เอ่อรายย่อยเนี่ยหรือวาฬหรือเจ้าในตลาดเนี่ยนะใช้วิธีปั่นเหรียญมีมนะคือสร้างเหรียญมีมโหมันสร้างทุกวันเลยนะแล้วก็กินตังรายย่อยฮะเออรายย่อยก็ติดดอยไปนะเพราะว่าอยากจะได้เหรียญต้นน้ำนะเพราะความทรงจำว่าซื้อเหรียญต้นน้ำจะรวยใช่ไหมผลสุดท้ายก็เป็นรากมะม่วงแล้วก็กลายเป็นรากมะนาวนะฮะเพราะว่ามันเป็นการเอาเงินนะแล้วเขาก็ไปซื้อบิตคอยน์ฮะพอซื้อบิตคอยน์เสร็จราคาบิตคอยน์ขึ้นใช่ไหมฮะเออพวกกองทุนต่างๆนี่ก็เข้าซื้อนะเพราะว่าเฮ้ยราคาขึ้นนะฮะเขาก็ทุบนะหัววาฬอีกทีพอได้เงินจากตรงนั้นมาแก้วใบแรกมันเต็มก็จะล้นลงมาแก้วใบที่สองก็คือก็คือ Ethereum เราจะเห็นว่าราคา Ethereum เนี่ยกลับขึ้นนะแล้วก็จะไหลลงมาตัว เอ็กซ์ อาร์ พี ไหลลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะไหลเป็นขั้นบันไดมาเหมือนแก้วที่อยู่ข้างบนน่ะพอล้นเต็มปั๊บมันก็จะไหลลงมาแก้วนะที่อยู่ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้ฮะในช่วงกระทิงหนึ่งนะส่วนกระทิงสองเนี่ยนะฮะเออกระทิงสองเนี่ยตามสถิติคือไม่สนใจอะไรละความโลภมันเต็มกำลังไม่สนใจโปรเจกต์ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะสนใจความมีมและความกาวแล้วกระแสเหรียญที่มันพุ่ง ฉะนั้นเนี่ยกระทิงหนึ่งเนี่ยนะฮะนักลงทุนอาจจะคิดเยอะคิดเยอะหนึ่งคือคิดภาพรวมคิดว่ามันจะอยู่รอดไหมอะไรไหมนะฮะเพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยติดประสบการณ์นะ จากปีตลาดหมีก็ไม่อยากจะไปซื้อเหรียญที่เขาเรียกไงไม่มีแบ็คนะ ก็เลยตัดสินใจเยอะนะฉะนั้นการซื้อเหรียญในช่วงนี้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่พิถีพิถันแต่พอกระทิงสองปั๊บเนี่ยคนมันไม่สนแล้วนะฮะมันก็จะเกิดความโลภมันเข้าทุกเหรียญน่ะเพราะเหรียญไหนมันก็ขึ้นหมดนะฮะอย่างที่ผมบอกว่าในตลาดกระทิงเนี่ยนะฮะ มีอยู่อย่างเดียวนะก็คือหนึ่ง จริงๆสองอย่างนะ ไม่เสมอตัวก็แจ็คพอตนะเพราะอะไรมันขึ้นอยู่แล้วนะแต่ขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ยก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัยที่คุณมีจำนวนเหรียญเท่าไหร่เท่านั้นนะนะฮะอันนี้กระทิงหนึ่งฮะอ่าเริ่มต้นแล้วนะ อีกอันนึงนะฮะหลายคนก็สงสัยว่าทำไมต้องเป็นหมานะคือสถิติรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะอีลอนเองเนี่ยนะเขาก็ทวิตเรื่องหมาใช่ไหม และไอตัวด็อกเนี่ยมันขึ้นนะฮะมันขึ้นในกระทิงหนึ่งนะของปีสองพันยี่สิบเนี่ย หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ ส่วนชิบะเนี่ยนะฮะเป็นเหรียญมีมที่ no name ในยุคนั้นนะตอนนี้มันไม่ no name ละเพราะชุมชนมันแข็งนะตอนนั้นเนี่ยเหรียญที่มัน FOMO หนักๆเลยก็คือชิบะชิบะ เจ็ดแสนเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเนื่องจากบูทลิกเนี่ยเผาไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเลยทำให้ FOMO หนัก หลายคนก็เลยคิดนะต้องบอกเลยนะไอ้สองปีเนี่ยไม่ต้องไปนับนะตัดออกไปเลยฮะไอ้ปีสองพันยี่สิบสี่คือกระทิงหนึ่งมันจะคล้ายๆกับไอ้ด็อกนี่แหละเหรียญที่ FOMO รอบนี้ต้องเป็นเหรียญที่อยู่ในชาร์ต หมายความว่าอาจจะเป็นชิบะมาอีกรอบนึงก็ได้นะต้องบอกเลยว่าเหรียญที่จะต้องอยู่ในชาร์ตทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเพราะกระทิงหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยนะฮะค่อนข้างพิถีพิถันที่จะซื้อเหรียญไม่ค่อยไปไปเล่นเหรียญเอ่อมีมที่มันไม่รู้จักเพราะกลัวนะจนกว่ามัน FOMO หนักๆแล้วมันจะไม่สนใจแล้วนะมันซัดทุกเหรียญเลยนะในกระทิงสอง ฉะนั้นแล้วลูน่าล่ะลูน่าจริงๆเป็นเหรียญที่มันติดตลาดแล้ว มันก็จะโตในกระทิงหนึ่งก็ได้กระทิงสองก็ได้นะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะตามสถิติไม่ต้องห่วงนะไงก็มาสักเหรียญหนึ่งแหละ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องชาร์ตของเอ่อชิบะ ชิบะเนี่ยนะฮะตัวชาร์ตเองเนี่ยมันยังไม่ขึ้น มันขึ้นมาแค่นี้ฮะมันอยู่มันยังไม่หลุดออกจากกรอบสามเหลี่ยมนะ แต่ Doge เนี่ยมันไปแล้วตัว Doge เนี่ยมันไปแล้วนะถ้าเกิดเราไปดูชาร์ตเนี่ยมันหลุดออกจากกรอบแล้วคุณดูนะกราฟของชิบะเนี่ยคล้ายกับลูน่าคล้ายกับตัว Doge ถ้าคุณไปดู Doge นะอ่าไปดู Doge นะคือ Doge เนี่ยเห็นไหมคุณเห็นกราฟไหมเหมือนกับชิปเหมือนกับตัวลูน่าไหมเหมือนเหมือนกับชิบะไหมเหมือนแต่ Doge เนี่ยมันไปก่อนเห็นไหมฮะ Doge มันไปก่อนเพราะทุกคนจำไงว่า Doge เนี่ย มันน่าจะมาก่อนในกระทิงหนึ่งเพราะเขาติดภาพจำในกระทิงหนึ่งนั่นแหละนะเขาก็เลยมีการซื้อไอ้ไอ้การซื้อตรงนี้นี่คือยังไม่ได้ FOMO นะ มันเป็นการที่ มีการเก็บของไอ้เนี่ยคือแท่งเก็บของนะน่าจะเป็นแท่งเก็บของล้วนๆเลยฉะนั้นแล้วเนี่ยนะทุกคนเนี่ยนะก็ไปซื้อแล้วมันก็หลุดออกจากกรอบนี้ถ้าคุณดูนะเออฉะนั้นเนี่ยตัวชิบะเองเนี่ยยังไม่หลุดเห็นไหม ถ้ามันหลุดเนี่ยมันต้องหลุดไปขึ้นประมาณนี้นะสายเทคนิคเนี่ยเขาก็เลยบอกนะว่าถ้าเกิดเอา pattern นะของตัว Doge เองเนี่ยชิบะก็จะหลุดตรงนี้ฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆสำหรับชิบะนะยังไงก็อาจจะหลุดมาตรงนี้ถ้าเกิดไปก๊อป pattern มาจากตัว Doge ลูน่าก็เหมือนกันนะลูน่าก็เป็นทรงแบบนี้แหละแต่มันยังไม่ขึ้นแท้นะมันเหมือนยึกยึกอยากอยากรออะไรอยู่นะฉะนั้นเนี่ยกระแสเงินยังไหลบาลงมาไม่ถึงนะฉะนั้นใจเย็นๆนะอันนี้ก็เป็นชิบะเห็นไหมคุณเห็นทรงใช่ไหมมันยังไม่พุ่งอ่ะแต่ Doge เนี่ยมันไปแล้วเห็นไหมอันนี้ชิบะนะ ฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องใจเย็นไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนนะเออประมาณเดือนนึงอ่ะนะฮะหลังจากนี้ อันนี้นะก็เป็นสถิตินะตัวคริปโตโลเวอร์เองก็บอกว่าเออหลังจากที่ ไอตัวดัชนี altcoin season เนี่ยนะมันขึ้นเนี่ยมันจะใช้เวลาแปดสิบแปดวันในการ FOMO ไม่ใช่ว่าต้องรอถึงแปดสิบแปดวันนะคืออยู่ในช่วงนี้ อยู่ในช่วง แปดสิบแปด วัน ในช่วง แปดสิบแปด วันนับจากที่ดัชนีทะลุ คุณนับไปเลยนะ แปดสิบแปด วันช่วงนี้แหละ มันก็จะโฟโมสุดติ่งนะ ไม่รู้เหรียญไหนเหรียญไหนนะ อ่า นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง อีกอันหนึ่งที่มีคนจับพิรุธฮะ คือเขาสังเกตนะว่าราคาของ Bitcoin เนี่ย เวลามันขึ้นไปตัวกลมๆนะ เช่น หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เนี่ย มันจะมีการตวัดนะ ตวัดขึ้น ตวัดลงนะ มันจะมีคนพอร์ตแตกเยอะ เพราะไอ้ตัว leverage หรือตัวเงินที่จะอัดเข้าไปเนี่ยมันไม่พอ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ คุณจะเห็นคนล้างพอร์ตเยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นสาย short สาย long นะฮะ ถ้าเกิดไม่ทันนะ เพราะวาฬเนี่ยเขาต้องการสลัดเม่านะ สลัดรายย่อยออก เพราะไม่งั้นมันไม่ขึ้นนะนะฮะ หลังจากนั้นมาราคาก็ค่อยๆขึ้นเห็นไหมฮะ นี่คือสถิตินะ เขาก็สังเกตเห็นนะว่า พอราคา หนึ่งพัน นะ หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เนี่ย มันสะบัดตลอดเลย แล้วมันก็ขึ้นใหญ่หลังจากนี้ อ่ะ อันนี้ก็คือสถิตินะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็หลายคนก็บอกว่า แล้วไอ้ตัว stable coin ของ เอ็กซ์ อาร์ พี จะมายามไหน คือต้องบอกงี้ฮะ คือตัวของ Ripple เองเนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าจะมาวันที่สี่ แต่เขาจะให้อนุมัติ เอ่อ ก่อนสิ้นปีนี้ อนุมัติให้เสร็จเนี่ยก่อนสิ้นปีนี้ เท่าที่มีข่าวหลุดออกมานะ เออ ก็ต้องรอดูนะฮะ ว่าไอ้ตัว stable coin ตัวนี้เนี่ยมันมีการสร้างขึ้นเนี่ย หนึ่งหมื่น trillion เนี่ย มันต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐในการ peg ประเด็นปัญหาคือเขาจะใช้การ peg แบบไหน peg ด้วยทอง peg ด้วยเงิน peg ด้วยอะไรนะฮะ หรือนะสร้างขึ้น แล้วใช้เงินของธนาคารนั่นแหละ peg หมายความว่าเขาสร้างให้กับธนาคาร แต่เอ่อการโอนนะ stable coin ตัวนี้เนี่ยก็จะต้องโอนผ่านนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี นะ เอ็กซ์ อาร์ พี แอล แล้วก็ต้องใช้ เอ็กซ์ อาร์ พี ในการจ่ายนะค่าธุรกรรม ฉะนั้นเนี่ยธนาคารก็จะต้องซื้อนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี เก็บไว้เพื่อจ่ายค่าธุรกรรมไหมเป็นค่าแก๊สนะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินเนี่ยไหลเข้ามาสองส่วนใช่ไหมส่วนที่เป็น stable coin นะกับอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่นะธนาคารจะต้องกักซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี ในราคาที่ถูกไว้ก่อนนะเออหลายคนก็บอกว่าการที่ข่าวมันเงียบเนี่ยเพราะว่าธนาคารยังเก็บ เอ็กซ์ อาร์ พี ไม่พอหรือเปล่านะอันนี้ก็ว่ากันไปนะฮะอ่านี่หลายคนก็จับสังเกตนะว่ามันทุกๆ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เนี่ยมันสะบัดอย่างนี้ทุกทีนะแสดงให้เห็นว่าเนี่ยเขาเห็นนะเนี่ยมันสะบัดขึ้นสะบัดลงเห็นไหมฮะในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสะบัดแบบนี้เลยนะพึบๆนะอ่าขึ้นนะล้างสาย short นะลงล้างสาย long นะแล้วก็อันนี้ย่ำสองครั้งด้วยซ้ำนะเออในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยสะบัดสองครั้งแล้วขึ้นเลยคราวนี้ยาวเลยนะอ่าอันนี้ก็เป็น pattern ของ Bitcoin เราไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะอ่าอันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงนะว่าตัวเอ่อคุณเดวิดเนี่ยนะเป็นนักลงทุนโซลาร่ารู้สึกว่าโซลาร่าเนี่ยนะจะถูกปฏิเสธ คือต้องบอกงี้ว่า เซกชุดนี้เนี่ยยังมีอำนาจอยู่เขายังไม่ได้ออกจากตำแหน่งฉะนั้นเนี่ยก็มีข่าวลือนะว่า เซกเองเนี่ยน่าจะปฏิเสธนะ spot นอกจากนะเออนอกจาก Bitcoin Ethereum เนี่ย Solana เอ็ก อาร์ พี จะปฏิเสธทิ้งทั้งหมดเลย แล้วให้มายื่นใหม่ในกรรมการชุดหน้าเนี่ยฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็รอลุ้นไปหลังจากนี้ คือตัว เอ็ก อาร์ พี เองเนี่ยมีการยื่น อี ที เอฟ นะ แล้วก็มีการที่จะทำ stablecoin ฉะนั้นเนี่ยปัจจัยที่จะทำให้ขึ้นเนี่ยมีสองปัจจัย ปัจจัยหนึ่งคือจะเป็น อี ที เอฟ ปัจจัยที่สองเลยคือจะมาใช้นะเป็นค่าแก๊สพวกนี้ก็จะเป็นตัวเสริมนะร่วมด้วยช่วยกันก็น่าจะสักได้สักประมาณร้อยดอลลาร์ได้มั้งนะ เออส่วนนะฮะ อี ที เอฟ หรือกองทุนตอนนี้เนี่ยถือ Bitcoin มากกว่า ซาโตชิ นากาโมโตะนะตอนนี้เนี่ย สมมตินะสมมตินะถ้าทุกคนเนี่ยถือ Bitcoin กันจนไม่เหลือไม่เหลือเลยนะคือแห้งเหือดจากตลาดเลยสรุปคุณจะต้องเทรดกระดาษกันหรือเปล่า คือหมายความว่ามันไม่มีเหรียญให้ซื้อจริงๆอ่ะเออเสร็จแล้วเนี่ยพอมันไม่มีเหรียญให้ซื้อเนี่ยมันจะเหมือนทุกคนก็เก็บทุกคนก็เก็บ สรุปแล้วราคามันเนี่ยมันถูกโฮเอาไว้โดยที่ ที่จะบอกยังไงมันไม่มีสภาพคล่องของราคาไหมมันเหมือนมันเหมือนฝืดก็ฝืดไปเลยจริงๆอ่ะนะฮะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าถ้าเกิดซื้อกันจนแห้งเหือดหมดเนี่ยนะฮะอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะ ว่าเนี่ยมันยังเข้าไม่เต็มกำลัง ถ้าเกิดทรัมป์มานะกฎหมายเปิดนะทุกอย่างเปิดนะใช้นโยบายทางรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์เนี่ย เศรษฐศาสตร์ไปกดดันประเทศต่างๆให้ซื้อตามเนี่ยไอ้ไอ้ยี่สิบเอ็ดล้านบิตคอยน์นี่อาจจะไม่มีเลยนะ อาจจะไม่เหลือเลยแล้วกลายเป็นว่าอย่างที่ผมพูดนะฮะว่าประเทศที่เป็นมาใหม่ก็จะไปเก็บเหรียญรองๆลงมาไม่ว่าจะเป็น Ethereum นะ เอ็ก อาร์ พี นะฮะเพราะว่า เอ็ก อาร์ พี ตอนนี้อันดับสามแล้วนี่นะเออ Solana นะหรือถ้ามีมีมหน่อยประเทศเล็กๆหน่อยก็อาจจะไป Doge ไปชิบะไปเลยนะฮะเอาแบบเปรี้ยวไปเลยก็เก็บชิบะไปเลยฉะนั้นเนี่ยสิบเหรียญอันดับแรกเนี่ยนะฮะผมว่ามันต้องมันต้องมีการช้อนระดับเอ่อระดับรัฐไม่ใช่วาฬแล้วนะฮะระดับรัฐเลยนะระดับรัฐฉะนั้นแล้วเนี่ยดูดูไปฮะเพราะว่าบิตคอยน์เนี่ยประเทศมหาอำนาจสอยหมดเนี่ยนะฮะมันจะไม่เหลือเลยนะฉะนั้นก็ดูดูไปนะฮะตอนนี้เนี่ย ขนาดมาปีเดียวไปขนาดนี้แล้วนะถ้าเกิดทำอยู่สี่ปีนี่มันมันจะฝืดหนักเลยกลายเป็นไม่มีสภาพคล่องซะเหรียญที่เห็นว่าอย่างที่ผมบอกฮะว่าเหรียญที่เห็นว่ามันเฟ้อเฟ้อเฟ้อเนี่ยมันอาจจะไม่เฟ้อจริงก็ได้นะเวลาทุกคนมันเข้ามาแบบ เต็มร้อยอ่ะตอนนี้มันเข้ามาแค่สี่กว่าเปอร์เซ็นต์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์เองฉะนั้นเนี่ย สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ มาแค่นี้แล้ว และถ้าเกิดมันมาเยอะกว่านี้มันจะขนาดไหนนะอันนี้ก็น่าคิดอยู่พอสมควร ส่วนตัว Luna Classic อย่างที่บอกมีอยู่สองปัจจัยที่ผมบอกกันนะฮะ peg กับเผาของ Terraform Lab คือเผาเนี่ย ไม่บอกวันที่เนี่ยมันจะคล้ายๆกับวันที่บูทลิกเผาโดยที่ไม่บอกแหละ นะฮะคือถ้าไม่บอกวันที่เนี่ยความลึกลับตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้ตั้งตัวไม่ทัน มีแต่คนที่ซื้อไว้เท่านั้นซื้อทิ้งไว้เท่านั้นถึงจะได้ได้รับโชคดี หมายความว่า เหรียญเนี่ยมันไม่ขึ้นมันไม่บอกกล่าวล่วงหน้า นะเวลามันจะขึ้นมันก็ขึ้นเลยโดยที่ไม่มีเหตุไม่ไม่มีคือมีแปร นะเหมือนกันนะ Terraform Lab เนี่ยจะเผายามไหนเนี่ยเขาเขาก็กลัวอย่างหนึ่งว่าการเผาของเขาจะเป็นการปั่นราคาด้วยนะเดี๋ยวโดนฟ้องอีกคดีหนึ่งฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงเผาไม่บอกไม่กล่าวเราเราก็ติดตามมาแล้วกันว่าถ้าเกิดมันมีแท่งเบลเลอร์เบลเลอร์ที่มันมีการเผาใหญ่นี่ก็มาแน่นะฮะปกติพอเผาแล้วมันไม่ขึ้นเลยหรอกมันจะใช้เวลาประมาณหนึ่งอาทิตย์นะฉะนั้นก็ดูไปนะผมสังเกตนะไม่ว่าชิบะ ชิบะนะ เออโฟกี้นะพวกเนี้ยเผาแล้วนี่ไม่ค่อยเห็นขึ้นเลยนะ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นก่อนเผานะเพราะความ FOMO ใช่ไหมพอเผาเสร็จแล้วนะราคาลงนะพอหลังจากนั้นเสร็จมาขึ้นจริงๆจังๆแบบอภิมโหฬารอีกทีหนึ่งมันก็เหมือนเปเป้เปเป้เนี่ยนะ เคยมีเคยเผานะใช้เวลาประมาณหกเดือนเขาเผาไอ้ที่ถูกแฮ็กอะไอ้ที่แฮ็กไปนะถ้าจำไม่ผิดนะ เสร็จแล้วเนี่ยหลังจากนั้นมันไม่ขึ้นนะมันก็รากมะม่วงปกติเสร็จแล้วพอหลังจากนั้นประมาณหกเดือนพุ่งเลยนะพุ่งแบบทะลุทะลวงเลยนะฉะนั้นแล้วก็ดูดูไปนะฮะอันนี้ก็เป็นการให้สัมภาษณ์นะของตัว ซี อี โอ ของ Ripple นะฮะเออในเนื้อหานี่ก็ไปฟังเอาแล้วกันนะเรื่องความชัดเจนอะไรพวกนี้ส่วนเอ่อ ยู เอส ที ซี ตอนนี้หนึ่งบาทแล้วก่อน Luna C นะไม่ใช่หนึ่งดอลนะหนึ่งบาทหนึ่งบาท อันนี้ก็พูดถึงนะ Luna C จะฝ่าวงล้อมจริงๆก็เป็น pattern ของจาวันแหละนะฮะจาวันก็มองนะฮะว่าตัว Luna C เองเนี่ยนะจะขึ้นกลับไปที่ all time high เดิมนะก็คือสองสตางค์มีการมิ้นเหรียญเพิ่มฮะ สองพัน ล้าน ดอลลาร์สหรัฐนะเออ ยู เอส ดี ที นะฮะอ่า เนี่ยฮะทรงของมันนะเออขึ้นไปถึง หนึ่งแสนนะพอทำนะฮะพอทำนะเออ แสดงความยินดีปั๊บตวัดลงเลยฮะ เก้าหมื่นหนึ่งพัน นะคุณดูช่วงของมันสิ จะไม่ให้ไม่ให้รายย่อยล้างพอร์ตไงใครจะมีเงินทุนไปกันเอาไว้ ยกเว้น stop loss อ่ะนะคือพอมันลงไปเขาก็ stop loss อ่ะคือคือเขาตั้งการต้องการตวัดล้างเลยนะเนี่ย เนี่ยไอเนี่ยคือกิจกรรมของวาฬ ดีแล้วนะที่ชุมชนเราเนี่ยเป็นสาย วี ไอ นะถ้าเกิดเป็นสาย future เนี่ยอย่างที่ผมบอกฮะนั่งเครียดตอนตีสาม ผมชอบมากเลยตอนที่พาวเวลมาพูดที่โพเดียมแล้วบอก good afternoon แล้วมันก็ตวัดอย่างเงี้ย นะเมื่อก่อนมันมันจริงๆนะถ้าเกิดมันเป็น future เนี่ยคือมันลุ้นนะว่าคุณจะแทงถูกข้างหรือเปล่าจะเป็น long หรือ short นะถ้าคุณแทงถูกข้างคุณก็เฮ่นะถ้าคุณแทงผิดข้างคุณก็ เอาหัวโขกโต๊ะนะเออฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้บรรยากาศอย่างนี้มีแต่ความเครียดนะมันไม่รวยแท้หรอกนะก็แล้วแต่นะก็หลายคนเขาชื่นชอบความตื่นเต้นนะก็ก็ก็แล้วแต่นะก็ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นบิตคอยน์ของวันนี้สิบเจ็ดชั่วโมงที่แล้วถึง หนึ่งแสน แล้วก็ตกกลับลงมานะ ส่วน Exchange นะที่มีส่วนแบ่งการตลาดในเดือนพฤศจิกายนนะก็รู้สึกจะเป็น Binance เนี่ยมีส่วนแบ่งนะฮะของตลาดอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเป็นผู้นำนะฮะ คริปโต ดอท คอม สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะเออ อ่า Upbit นะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ Bybit นี่ แปดจุดห้า นะ Coinbase นี่ยังน้อยนะ หกจุดเก้า อนาคตไม่แน่ฮะ Coinbase นี่อาจจะมานำ Binance นะ เพราะว่าถ้าอเมริกาเนี่ยผลักดันมากๆเนี่ย อย่าลืมว่าคนที่เข้าไปคุยกับทรัมป์เป็นการลับก็มี ซี อี โอ ของ Ripple นะหนึ่งละนะฮะ ซี อี โอ ของ Coinbase อีกหนึ่งละนะฮะ แต่ไม่มีข่าวเผยแพร่ออกมานะ อ่า ก็ดูกันไปนะ อันนี้ก็เป็นพูดถึงเรื่องการเผา คนนี้เขาไม่ค่อยได้พูดเรื่อง Luna Sea หรอก ต้องบอกงี้เลยนะว่าคนนอกชุมชนเนี่ย ถ้าเมื่อไหร่เขาเอ่ยอ้างเหรียญที่เขาไม่เคยพูดมาก่อนเนี่ย แสดงว่าต้องมีนัยยะ หมายความว่าต้องมีเรื่องอะไรขึ้นมาสักอย่างนะฮะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยให้สังเกตนะ ถ้าเกิดคนที่อยู่ในชุมชนพูดทุกวันเป็นไรหรอก แต่เมื่อไหร่วันหนึ่งเนี่ยนะฮะ คนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับชุมชนลูน่าซีเนี่ย อยู่ดีๆเนี่ยพูดขึ้นมานะ แสดงว่ามันต้องมีประเด็นนะ แล้วยิ่งถ้าพูดซ้ำเยอะๆเนี่ย มันย่อมมีประเด็น อย่างที่บอกฮะ กราฟเวลามันจะขึ้นเนี่ยมันต้องมีโซเชียลมาก่อน พอโซเชียลมันมาปั๊บหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นนะ มันเป็น pattern ประมาณนี้ คือมันต้องมีโซเชียลปล่อยออกมาก่อน อันนี้ก็มีคนชมนะ เออ อันนี้ชมนี่ไม่ได้อะไรนะ เอ่อ ดูนะฮะ ดู ซี อี โอ เขาสัมภาษณ์นะ เอ่อ อันนี้ฮะ เป็นข้อมูลนะ ก็มีการอัพ อัปเดตข่าวสารนะว่า Stablecoin ของ Ripple เนี่ย หวังว่าจะเปิดตัวภายในสิ้นปีนี้แต่ล่าช้านะ เพราะว่าเรื่องกฎระเบียบมันติดปัญหาเรื่องกฎระเบียบและมาตรฐานในการเป๊กด้วยมาตรฐานทองคำนะ อะไรก็ว่าไปนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ เพราะว่ามันถ้าฝ่าด่านกฎหมายไปได้ หรือระเบียบกฎหมายตอนนี้ต้องบอกเลยนะฮะ ว่าคนพิจารณาในเรื่องนี้มันยังเป็นเรื่องยังเป็นชุดเก่าอยู่ มันยังไม่ใช่คนใหม่ ฉะนั้นเนี่ยจะไปหวังอะไรให้มันผ่านเร็วลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเนี่ย คงจะยากนะ ไม่ว่าจะเป็น spot นะ เออ Solana นะ เอ็ก อาร์ พี ที่ยื่นไปเนี่ย อาจจะถูกเตะลงกระถางหรือแช่แข็งเอาไว้โดยที่ เออคืองี้ทำไม Solana reject ก่อนนะ คือเท่าที่ผมดูเนี่ยเขามีกรอบเวลาในการพิจารณา ไอ้กฎหมายบ้านเขาเนี่ยนะเขาจะกำหนดกรอบเวลาเวลาถ้ายื่นมาเนี่ยต้องพิจารณาให้เสร็จภายในกี่วัน มันก็เลยทำให้นะ deadline ของตัว Solana เนี่ยมันถึงก่อน พอถึงก่อนเนี่ยเขาก็จะ reject ไปก่อนนะ ส่วน เอ็ก อาร์ พี เพิ่งจะยื่นก่อนเลือกเอ่อทรัมป์นะ คือ Solana มันตั้งแต่เดือนพฤษภาไง แล้ว เซกเองเนี่ยเขาก็ในระดับเจ้าหน้าที่เขาต้องพิจารณาให้เสร็จ แล้วคนที่อนุมัติดันผ่าเป็นประธาน เซกคนเดิมอ่ะยังไม่ได้ไปนะ เพราะเขาออกจากตำแหน่งเนี่ยวันที่ ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ฉะนั้นเนี่ยการอนุการที่จะอนุมัติคงเป็นไปได้ยากนะ เขาก็เลยมีข่าวลือว่า Solana เนี่ยน่าจะโดน reject ก่อน ส่วน เอ็ก อาร์ พี เนี่ยนะฮะกรอบเวลามันยังเลย คือเลยหลังเลือกตั้งไปแล้วก็คงจะมีประธาน เซกคนใหม่แล้วนะฮะ ก็คงจะอนุมัติหลังจากนั้น ฉะนั้นเนี่ยตัว เอ็ก อาร์ พี เองยังลุ้นหลังเลือกตั้งได้อีกนะ ไอ้ตัว อี ที เอฟ ที่จะผ่านนะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยมันมีลุ้นอยู่สองลุ้นสำหรับ เอ็ก อาร์ พี นะก็คือหนึ่ง stable coin ที่เปิดตัวเนี่ย อันนี้เรื่องหนึ่งแล้วนะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ อี ที เอฟ ที่นะฮะเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นอะไรนะ มีอยู่เจ้าหนึ่งอะ Wisdom Tree หรือไงนะฮะ ที่ยื่นไปเนี่ยก็อาจจะผ่านนะ ก็ดูไปนะ อันนี้ก็เป็นการโปรโมทนะ รู้สึกว่าตัว CoinGlass เนี่ยเป็นช่องของเกาหลี นะ ก็เขาก็โปรโมทลูน่าอยู่แล้ว เพราะว่าเกาหลีเขาก็ยังยังเขาเรียกไง ยังขาดทุนเพราะลูน่าอยู่นะ อย่างที่บอกฮะว่าอีลอนเนี่ยเขาทวิตอยู่สองอันนะ เป็นพายุของ Doge เป็นสัญญาณที่กำลังจะบอกว่าเฮ้ยนะ ครั้งก่อนนี่ก็ Doge นะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์ เอ่อแล้วก็พูดถึง The Dog Son นะ The Dog Son นะ ก็คือลูกของ Doge นะฮะ The Dog นา Father นะเอ่อพ่อของหมา อ่า ลูกของลูกของหมาอีกทีนึงอ่ะนะ ก็ว่ากันไปนะ อันนี้ก็เป็นการปั่นอยู่พอสมควร อันนี้ก็พูดถึงเรื่องการร่วมกันสนับสนุนนะ Terra Station นะ อย่างที่ผมบอกฮะว่ามีอยู่เหรียญหนึ่งที่มันยังไม่พุ่ง นะฮะ ก็คือชิบะ ปกติเนี่ยเวลาน้ำมันล้นแก้วบนลงมาเนี่ยมาถึง Doge นะ หลังจากนั้นมามันจะไปลงที่ชิบะก็ต้องดูนะฮะว่าตั้งแต่เก้าธันวา คือเกณฑ์ดวง Doge ไอ้เกณฑ์ดวงชิบะเนี่ยมันมา ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะเต็มกำลังเลยเนี่ยมันจะมาวันที่สิบห้าธันวาถึงสิบห้ามกรา นะฮะที่เคยดูดวงไว้นะ แต่มันเริ่มจะมีข่าวดีตั้งแต่เก้าธันวาละฉะนั้นเนี่ยทรงมันได้ ถ้าเกิดเราไปดูทรงของ Doge นะอ่า Doge มันไปแล้วเห็นไหมสามเหลี่ยมเนี่ยมันไปแล้ว ส่วนชิบะมันยังไม่ไปเลยมันยังค้างตึงอยู่ตรงเนี้ย ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรอนะ ก็ดูดูกันไปนะสำหรับข่าวสารประจำวันนี้ ยังไงก็ถือว่าทิศทางที่ดีฮะ เพราะว่าเอ่อ altcoin season ดัชนีมาแล้วนะรอเพียงแค่เวลาเท่านั้น อยู่ที่คุณจะรอได้ไม่ได้นี่สำคัญ หลายคนก็บอกว่าเว้ยรอมาสองปีจนชินชาแล้วนะเบื่อก็เบื่อหลายรอบแล้วเบื่อมันหลายตลบแล้วนะเบื่อกว่านี้ก็คงไม่มีอีกแล้วมั้งนะฉะนั้นก็ยังรอได้อยู่อ่ะก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ